มีอะไรน้า แชลเนล แนะนำเกมใหม่ Castle of Heart Retold เป็นเกมแอคชั่นแพลตฟอร์มมุมมองด้านข้าง ที่พัฒนาโดย Seven Level จากประเทศโปแลนด์ โดยเป็นการรีเมคครั้งใหญ่ของเกม Castle of Heart ที่เปิดตัวครั้งแรกบน Nintendo Switch เมื่อปี สองพันสิบแปด แต่เวอร์ชัน Retold นี้มีกำหนดวางจำหน่ายในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า บนแพลตฟอร์ม PlayStation ไฟว์ Xbox Series X S Nintendo Switch Switch ทู และ พี ซี เนื้อเรื่องและระบบเกมนั้น ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นสวาลัน นักรบสลาฟผู้ถูกสาปให้กลายเป็นหิน โดยพ่อมดชั่วร้ายผู้รับใช้เทพเจ้า เชอร์นบอก เป้าหมายของเขาคือการช่วยเหลือมิล่า นักบวชหญิงสุดท้ายของเทพธิดา โมครอส และปลดปล่อยดินแดนจากการปกครองอันโหดร้ายของพ่อมด ระบบเกมเน้นการต่อสู้ท้าทายและแพลตฟอร์มที่แม่นยำ ผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตในตำนาน สลาฟ เช่นชอร์ต กูด และวอนิก โดยใช้อาวุธระยะประชิดและระยะไกล เช่นคบเพลิง ขวาน หอก และหน้าไม้ จุดเด่นของเกมนี้คือระบบร่างกายหินที่ทำให้พลังชีวิตของผู้เล่นลดลงอย่างต่อเนื่อง หากไม่สามารถรักษาการต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่อง ร่างกายจะเริ่มสลาย สูญเสียแขนขาและความสามารถในการใช้อาวุธ การปรับปรุงในเวอร์ชัน Retold คือกราฟิกและเสียง การปรับปรุงตัวแอนิเมชัน gameplay ปรับสมดุลการต่อสู้ และเนื้อเรื่อง เขียนบทสนทนาใหม่ทั้งหมด และฉาก cutscene ใหม่ Castle of Heart Retold วางจำหน่ายในวันที่ ยังไม่ระบุวันที่แน่นอน แต่ไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า บนแพลตฟอร์ม PlayStation ไฟว์ Xbox Series X และ S Nintendo Switch Switch สอง และ พี ซี ทรี ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ เนื้อหามันๆจากช่องของเรา และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ